เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินสัญญาณแห่งความร่ำรวยมากไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือทำธุรกิจก็ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จทั้งสิ้นเรื่องของการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในหน้าที่การงานและขอให้คุณเตรียมตัวไว้เพราะกำลังจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงอีกไม่ช้าไม่นานแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่เหมือนลิ้นกับฟันหาเรื่องทะเลาะกันได้ตลอดแต่แป๊บเดียวก็กลับมารักกันเหมือนเดิมส่วนคนโสดช่วงนี้ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องของความรักสักเท่าไหร่สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินรายจ่ายมารออยู่เต็มหน้าบ้านแล้วแต่คุณก็ไม่หวั่นเพราะคุณเองสามารถหาเงินได้มากเช่นเดียวกันเรื่องของการงานหันไปทางไหนก็เจอแต่งานงานวนเวียนอยู่ในสมองทั้งยามหลับและยามตื่นเพราะวันๆจะต้องเจอกับปัญหาจุกจิกทำเอาคุณปวดหัวไปเลยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่เป็นช่วงที่ความรักของคุณต้องการความเอาใจใส่เป็นพิเศษทางที่ดีควรหาเวลาดูแลกันบ้างส่วนคนโสดช่วงนี้ค่อนข้างรัดตัวเพราะมีงานเข้ามาเยอะทำให้คุณไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินช่วงนี้ให้วางแผนการเงินให้ดีเพราะมีเรื่องใช้จ่ายขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้างเรื่องของการงานมีโอกาสได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ซึ่งจะเป็นงานที่ค่อนข้างหนักและท้าทายความสามารถของคุณเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่อาจจะมีเรื่องให้ต้องทำธุระหรือจัดการที่จะต้องแยกย้ายกันไปเคลียร์ส่วนคนโสดช่วงนี้ควรระวังกลายเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัวสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหนเพราะตอนนี้มีรายได้แต่ก็มีรายจ่ายมากกว่ารายได้เรื่องของการงานในช่วงนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วหลังจากที่หัวยุ่งหัวฟูมาพักยาส่อแววที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คนรักคอยดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลาอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่ก็มีความอบอุ่นส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักทำให้หัวใจของคุณเต้นตึกตักกับคนที่พบรักกันโดยบังเอิญสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินหากใครลงทุนไว้ก่อนหน้านี้แล้วเตรียมฉลองเอาไว้ได้เลยมีโอกาสที่จะสมหวังเรื่องของการงานช่วงนี้การงานค่อนข้างหนักหน่วงต้องประสานงานกับคนมากมายจึงทำให้คุณแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ตลอดเวลาความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักมักคอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่เสมอส่วนคนโสดอาจจะตกหลุมคนที่เข้ามาช่วยเหลือแนะนำในสิ่งที่คุณกำลังติดขัดอยู่สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินการเงินในช่วงนี้เข้าสู่กลางเดือนก็จะมีรายจ่ายมากที่จะต้องจัดการเป็นพิเศษเรื่องของการงานความก้าวหน้าไปอีกขั้นตามที่ตั้งใจไว้ไม่ว่า จะที่บริษัทเดิมหรือจะโยกย้ายงานไปที่ใหม่ก็ดีได้ทุกทาง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ หากใครคบกันมานานก็จะมีโอกาสที่จะคุยถึงเรื่องอนาคต ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาพูดคุยแบบคลายเหงา อาจจะต้องศึกษาดูใจกันไปก่อน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน คุณค่อนข้างที่จะอ่อนไหวกับการลดราคาบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งคุณจะนำเงินบางส่วนที่คุณเก็บออมไว้ไปใช้จ่าย เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานยากงานหิน ซึ่งคุณเหน็ดเหนื่อยในช่วงแรก แต่สุดท้ายแล้วความพยายามของคุณก็จะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ควรจัดทริปกระชับความสัมพันธ์รักบ้าง เพราะทำให้คุณได้เข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดจะมีคนพยายามเข้ามาพูดคุยและขายขนมจีบ แต่คุณกลับไม่สนใจ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ